สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนาย H GAMING เช่นเคย แล้ววันนี้เรามาเล่าประสบการณ์ เข้าค่าย ไม่ใช่เข้าค่ายรอดอไม่ใช่เข้าค่ายญี่ปุ่น เอ๊ะ เข้าค่ายญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่เข้าค่ายลูกเสือ ค่ายญี่ปุ่นถูกละ ตอนที่ผมไปเข้าค่ายลูกเสือทำไมวะเข้าค่ายญี่ปุ่นเข้าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยผมไป2 วัน 1 คืนคือไปนอนค้าง แล้วผมก็ไปกับเพื่อนผม พอจะไปเหมือนทัศนศึกษาแต่เพียงแค่2 วัน 1 คืน เราออกรถประมาณสัก6:30แล้วก็ไปถึงประมาณ7 โมงเศษๆแล้วก็เข้าไปเก็บเข้าที่พักเอาของไปเก็บทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นให้เสร็จ แล้วก็พอหมดวันแรกก็โอเคก็ไม่มีอะไร พอจบวันแรกผมก็เข้าที่พักเข้านอนแล้วเพื่อนผมเนี่ย มันไปรวมตัว กันทำไมไม่รู้ ไป เล่น ไปเล่นเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็ ไปเข้าห้องอีกห้องหนึ่งแล้วผมก็อยู่คนเดียวแล้วตอนนั้นกำลังอาบน้ำอยู่ แล้วอยู่ดีครูก็มาเคาะประตูดัง ดังก๊อกก๊อกก๊อกอะไรเงี้ย โอเคก็ดังก๊อกก๊อก แล้วผมก็เปิดประตู แล้วผมก็เห็น คุยคนไปเคาะประตูอีกห้องหนึ่งห้องที่มันรวมตัวกันเนี่ย ห้องที่รวมตัวกันดัง ก็บอกว่านี่อยู่กันเป็นครอบครัวเหรอ อยู่กันเป็นครอบครัว ก็โดนด่าตามระเบียบ แล้วเพื่อนของผมที่อยู่ในห้องนั้น ก็เข้ามาในห้องผม เพราะมันต้องจับเป็นรูเมทนะ และคนที่มันอยู่ในห้องอ่ะ <laughs> มันอยู่มากเกิน10 กว่าคน รวมตัวประชุมนัดอะไรทุกอย่าง เล่นเกมกระชาอะไรกันแล้วแต่ มันนัดรวมตัวกัน แล้วก็เข้าห้องเตรียม ก็เตรียมตัวอาบน้ำผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วเพื่อนกับผมก็อาบน้ำและอาบน้ำอย่างนาน ประมาณ20 นาทีอาบน้ำเสร็จอ่ะ แล้วผมก็นอน นอนก็ ประมาณสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งก็นอนเพื่อนผมก็นั่งดูโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ประมาณไป แล้วก็ ผม ก็นอนกลิ้งตกเตียง ดังแกง เตียงแทบหักหลังเตียงแทบหักพร้อมกับหลังนะ หลังแทบหักเลย แล้วพอตื่นเช้ามาก็อาบน้ำเตรียมตัวอะไรเสร็จ ครูก็ พาไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่พักเบรกนี่ยาวนานมาก นานแบบนานมาก พักเบรกทีนึงแบบ5 นาทีแต่รู้สึกว่าเหมือนประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ แล้วก็ทำอะไรกิจกรรมกันเสร็จ เขาให้พับโอริกามิด้วย แบบโอริกามิแผ่นพับกระดาษพับบ้านเราก็พับกระดาษพับจรวดใช่ไหมอันนี้ให้พับอะไร หมวกซามูไรอ่ะ พับหมวกซามูไรเสร็จ ก็พักเบรกละ จะเบรกอะไรนะก็หนา ก็ดีแล้วว่าพักเบรกก็ดี แล้วก็กลับบ้านเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวกลับโรงเรียน ก็ถึงโรงเรียนสักประมาณสัก 4-5 โมง 4-5 โมงเนี่ยคือประสบการณ์ตรงจากผมที่ไปเข้าค่ายญี่ปุ่นมา คือ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ